بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับเรายังอยู่ในเนื้อหาที่ต่อเนื่อง ถึงหลักธรรมคำสอนของลุกมานสอนลูกพี่น้องซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำเรื่องราวนี้มาเล่าไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์ ลุกมานซึ่งเราไล่มาตั้งแต่อายะที่13 14 15วันนี้อายะที่16นะครับ พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับอายะที่16ที่ลุกมานนั้นได้สอนลูกนะ ยาบูนัยยะนะโอ้ลูกของพ่อนะลูกรัก พี่น้องครับเวลาเรียกลูกนะ เรียกดีๆนะบางคนเนี่ยบางครั้งอย่างที่บอกนะ เรียกเป็นลูกวัวมั่งลูกควายมั่งนะสันมั่งอะไรมั่งไม่รู้พี่น้องนั้น อย่าเรียกลูกไม่ดีนะเพราะว่าการเรียกลูกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในมารยาทหรือสิทธิของลูก โอ้ลูกรักโอ้แก้วตาดวงใจนะยาบูนัยยะนะโอ้ลูกของพ่อนะอันนี้คือคำเรียกมารยาทเราจะสอนลูกเรียกลูกเพราะๆนะ อินนะฮาอินตะกุมิสกอละฮับบะติม มิลคอรดะลินนะ มิลคอรดลนะโอ้ลูกของพ่อหากว่านะความผิดนั้นเนี่ย มีขนาดเท่ากับเมล็ดพืชนะฮับบะนี่แปลว่าเมล็ดมิสกอนก็คือ น้ำหนักของมันเนี่ยเท่ากับ เมล็ดพืช นะ ซึ่งมันก็เล็กมากนะพี่น้องนะเม็ดพืชเคยเห็นไหม เม็ด เล็กนิดเดียวนะครับคือถ้าตกเนี่ยบางทีก็มองไม่เห็นแล้ว และยังไม่พอนะ ฟะตะกุนฟีซอครอตีแล้วก็เอาไปซ่อนเอาไว้ ใน ซอกหิน ความผิดเนี่ยต่อให้มันเล็กเท่ากับเมล็ดของพืช นะ แล้วก็เอาไปซ่อนเอาไว้ในซอกหินเอาฟิสซามาวาติหรือเอาไปซ่อนเอาไว้ในชั้นฟ้าต่างๆเอาฟิลอาร์ดี หรือเอาไปฝังไว้ในดิน นะคือพี่น้องถ้าเกิดฝังไอ้ของใหญ่ๆเนี่ยมันก็ยังพอจะตามเจอแล้วพี่น้องที่ดูฝัง เม็ดนะครับเมล็ดของพืชเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยถ้าไปฝังแล้วไม่บอกเนี่ยเจอไหมพี่น้องไม่เจอหรอก นะกำลังจะบอกว่า จะซ่อนดีขนาดไหนจะแอบยังไงถ้าเป็นความผิดนะแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามเนี่ยนะครับ นะและคนคนนั้นยังไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวยังไม่ได้รับการอภัยโทษเนี่ยนะครับยะติบิฮัลลอฮ์อัลลอฮ์จะนำมันออกมาพี่น้อง อินนัลลอฮะละตีฟุนคอบีรแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงละเอียดคำว่า ละเอียดอ่อนและทรงรอบรู้ละตีฟเนี่ยพี่น้องนะแปลว่าอ่อนโยนนะแปลว่าละเอียดอ่อนแล้วก็คอบีรก็คือรอบรู้ยิ่ง ดังนั้น ในการทำความผิดอย่าได้ มองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับเพราะไอ้เล็กๆเนี่ยมันตายมันตกมาตายมาเยอะแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำไปทุกวันเพราะหนึ่งในบาปเล็กพี่น้อง มันจะกลายสภาพเป็นบาปใหญ่ได้เนี่ยอุลามะบอกว่าคือการที่ทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างเป็นนิจศีลจนไม่รู้สึกถึงความ ละอายในบาปนั้นมันก็จะกลายเป็นความ ผิดได้พี่น้องที่เป็นบาปใหญ่ได้ เมื่อมันเป็นบาปใหญ่แล้วพี่น้องถ้าไม่เตาบัตมันติดตัวแต่ถ้าเป็นบาปเล็กเนี่ยมันหลุดได้จากการอาบน้ำละหมาดพี่น้องเดินไปมัสยิด พี่น้องนะทำความดีกับพ่อแม่เนี่ยพี่น้องบาปเล็กๆมันก็จะร่วงหลุดไปแม้กระทั่งอาการเจ็บป่วยนะครับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยโดนหนามตำเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะอภัยให้ นะกับบาปเล็กๆแต่ประเด็นว่าถ้ามันเป็นบาปใหญ่เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องมีเงื่อนไขว่าต้องเตาบะห์กับเนื้อกับตัว พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับอิบนุกะซีรได้กล่าวว่าความอาธรรมหรือความผิดนั้นนะหากมันมีน้ำหนักเท่าเมล็ดผักนะครับอัลลอฮ์จะทรง เอามันออกมาในวันปรโลกในขณะที่พระองค์ทรงนำตาชั่งที่มีความเที่ยงตรงมาชั่งเนี่ย นะและพระองค์จะตอบแทน นะครับหากมันเป็นเรื่องดีรางวัลที่ดีก็จะตอบแทนแต่ถ้าหากมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่เป็นความผิดพระองค์ก็จะตอบแทนมันเช่นเดียวกัน นะ ดังนั้น สิ่งที่ทำไว้เนี่ยพี่น้องนะอย่าคิดว่ามันรอดคือในดุนยาเนี่ยเราจะบอกว่าความยุติธรรมเนี่ย 100% ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ จะสังเกตพี่น้องว่าคนทำผิด เยอะแยะไปหมด แต่ปรากฏว่าพอไปถึงขั้นชั้นศาลแล้วมีการสืบแล้วหาพยานไม่เจอหรือบางทีเงินเยอะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นหลุด นั่นหมายความว่าเป็นไงไอการหลุดจากความผิดในดุนยาเนี่ย นะ มันไม่ได้หลุดตลอดไปแปลว่าเขาจะได้รับการลงโทษและหนักด้วยก็คือในอาคิเราะห์ คนคนหนึ่งพี่น้องฆ่าคนตาย10คน อีกคนหนึ่งฆ่าคนตายคนหนึ่ง แต่โทษในอิสลามกำหนดไว้ก็คือประหารชีวิตก็หนึ่งชีวิตเอ๊ะอาจารย์และไอ้10คนกับอีกคนหนึ่งก็ถูกประหารเหมือนกันน่ะ แล้วมันจะเท่ากันไงก็หมายความว่าวันกิยามะฮ์เนี่ยเท่ากันไหมเนี่ยไม่เท่ากันแต่ในดุนยาเนี่ยประหารได้แค่ชีวิตเดียวเพราะมันไม่สามารถทำให้มันเป็น10ชีวิตแล้วประหารอีก10ครั้งได้นี่แต่ในวันกิยามะฮ์เนี่ยไอ้คนที่ฆ่าคนมา10คนถูกประหารไปแล้วในดุนยาเนี่ยวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จัดการลงโทษให้เขาตามความผิดที่เขาทำเอาไว้นั้นดุนยาพี่น้องจะพูดถึงว่าโอ้ยคนนั้นไม่เคยผิดเลยไม่เคยผิดเลยอันนั้นคือดุนยาแต่อาคิเราะห์เขาไม่รอดนะพี่น้องถ้าผิดจริงๆนะ สังเกตไหมพี่น้องเราเนี่ยจะมักจะ พูดถึงเรื่องของการฝ่าฝืนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยนะ อย่างกรณีของ คนที่ขับรถเนี่ย เราจะเห็นนะ คนที่ขับรถเนี่ย ปรากฏว่าถ้าเรารู้ว่าสี่แยกไหนมีกล้องเนี่ยเราจะระวัง ใช่ไหมเพราะว่ามันจะตามมาที่บ้านเราใบมาเลย แต่ว่าถ้ากล้องไหนเราสี่แยกนี่เขาบอกว่ายังไม่มีโอ้ไม่มีไม่เป็นไรเอาฝ่าได้คือจริงๆแล้วเนี่ยความผิดที่เราฝ่าไฟแดงเนี่ยนะอันนี้พูดถึงเรื่องฝ่าไฟแดงกฎหมายเนี่ยถามว่าผิดไหมผิดแต่ที่ทำไมเรารอดล่ะก็ไม่มีคนเห็น ดังนั้นจ่าคนหนึ่งพี่น้องนะเขาก็เรียกรถเลยคนที่ฝ่าฟ้าบเรียกเลยก็จ่าก็เลยถามเลยว่าเนี่ยคุณฝ่าไฟแดงมาเนี่ยคุณไม่เห็นไฟแดงเหรอคนนั้นเขาบอกผมเห็น แล้วทำไมยังฝ่าล่ะผมไม่เห็นจ่าไงผมก็เลยฝ่าเห็นไหมสุดท้ายแล้วไอ้คนเราเนี่ยเวลามันกลัวมันไม่ได้กลัวเรื่องกฎหมายกลัวเลยกลัวว่าจะโดนถูกดำเนินคดีถูกไหม ถ้าไม่ถูกดำเนินคดีฉันก็เฉยๆดังนั้นพี่น้องครับในหลักการของศาสนาเนี่ยพูดเอาไว้ว่าการทำความผิด นะ ต่อให้มันจะเล็กน้อยก็ตามเป็นไงครับ อัลลอฮ์จะนำมันมานะดังนั้นอย่าคิดว่ามันลอยนวลแล้วเราจะหลบอัลลอฮ์ได้ยังไงพี่น้องเรื่องราวของอันหนึ่งที่เป็น คำสอนที่ดีพี่น้องครับ มีครูคนหนึ่งในยุคสลัฟเนี่ยท่านสอนหนังสือเด็กพี่น้องปรากฏว่าเด็กคนในห้องเรียนเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งที่เป็นที่โปรดปรานของครูมากครูเนี่ยรักเด็กคนนี้มาก ก็เลยมีลูกศิษย์ที่สนิทกับครูหน่อยก็ไปถามว่าครูครับทำไมถึงรักลูกศิษย์คนนี้มากครูคนนี้ก็เล่าให้ฟังว่าใน ขณะที่ฉันสอน เรื่องราวของการเชือดสัตว์ นะการเชือดสัตว์เนี่ยก็อยู่ในวิชาฟิกนะเชือดยังไงให้หาร้านกินได้ต้อง เส้นไหนต้องขาดหลอดลมต้องขาด ปรากฏว่าก็แจกนกเลยพี่น้องนะแจกนก แล้วก็ให้การบ้านเด็กทุกคนเลยว่า ให้กลับไปที่บ้านนะ แล้วก็หาสถานที่ที่ไม่มีใครเห็นเจ้าแล้วก็เชือดนก นะให้ถูกต้องตามที่ครูสอนเนี่ยแล้วเอามาส่ง ทุกคนพี่น้องที่เรียนวันนั้นที่ได้รับ นกกลับไปบ้านเนี่ยก็ทำหมดเลย หิ้วนกกลับมาให้ครูดูเนี่ยครูจ๋านี่เป็นไงผ่านไหมจ๊ะครูจ๋าผ่านไหมจ๊ะเนี่ยฉันเชือดขาดหมดไหมเส้นหลอดลมเส้นเลือดใหญ่ มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งพี่น้องหิ้วกลับมานกยังบินอยู่ในกรงยังมีชีวิตอยู่ เขาก็ถามว่าทำไมเธอไม่เชือดนกมาล่ะ เขาบอกว่าที่ฉันเชือดไม่ได้เนี่ยเพราะผมพยายามแล้วครู ฉันเนี่ยปีนขึ้นไปที่ต้นไม้ก็ดีลงไปชั้นใต้ดินขึ้นไปยันยอดภูเขา แต่ฉันไม่สามารถเชือดได้เพราะท่านสั่งว่าให้เชือดในสถานที่ที่ไม่มีใครเห็น ปรากฏว่าฉันจะเชือดที่ไหนก็แล้วแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นฉันเสมอฉันจึงไม่สามารถเชือดนกตัวนี้ได้ พี่น้องครับครูคนนี้ก็บอกนั่นแหละคือคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วเพราะเขานั้นจะนึกถึงเสมอว่าเขาจะปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่เขาจะนึกอยู่เสมอว่าอัลลอฮ์นั้นพระองค์นั้นทรงมองเขาอยู่พี่น้องเวลาที่เราเงียบพระองค์มองเวลาที่เราพูดพระองค์ได้ยินดังนั้นเวลาจะพูดอะไร ต้องพูดในสิ่งที่ดีเพราะพระองค์อัลลอฮ์ได้ยินพี่น้องแม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้ยินอัลลอฮ์ได้ยิน แล้วเวลาจะทำอะไร อัลลอฮ์ก็เห็น ดังนั้นคำว่าบาซีรุนนะอาลีมุนนะครับซึ่งเป็น คุณลักษณะเป็นคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้และทรงเห็นเนี่ยนะ ถามว่าเราจะหนีพ้นยังไงนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับคำสอนที่ทรงคุณค่าของท่านลุกมานพี่น้องอย่าได้สบประมาทกับความผิดแม้ว่าเราจะไปซ่อนยังไงก็แล้วแต่พี่น้องมันก็จะถูกนำออกมาในวันกิยามะห์ถ้าหากว่าเรานั้นยังไม่ได้สำนึกกับเนื้อกับตัวก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์